So whatever you play, pay with Razer Gold.
สวัสดีครับก็มีกับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi และแน่นอนนะครับวันนี้ผมก็มี spoil ที่น่าสนใจมากๆเกี่ยวกับการ confirm ว่า Lambo จะมาจริงๆหรือเปล่านะครับและรวมถึงทางด้านของเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ spoil M9 M10 นะครับที่จะมาในเร็วๆนี้นะครับและรวมถึงทางด้านของของใหม่ที่มาในเกมณตอนนี้นะซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรมากครับและผมสุ่มไหมก็คงไม่เพราะผมเฉยๆกับสิ่งที่มาใหม่มาก ซึ่งก็คือ กระดานการันตีของกระดานอะไรวะ อ่ะ นี่ West Treasure ครับ กระดานนี้เลย และโดยปกติแล้วนะครับ เวลากระดานนี้มา มันก็ต้องมีของแจก ซึ่งอยู่ในหลอดไฟ หรือ โคมไฟ โคมไฟ เรียกว่าโคมไฟแล้วกัน ก็ได้ตั๋วฟรีมาหนึ่งมีอีกไหมมีอีกไหม ไม่มี มีไหมมีไหมไม่มี โอเค เหมือนเดิมเหมือนเคยครับ มี 2 กระดานด้วยกัน กระดานเก่าและกระดานใหม่ แต่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเคยมาหรือเปล่า เหมือนคุ้นๆว่าเคยมานะ เพราะผมมีสกาด้วย แต่ จำไม่ได้เหมือนกัน มันนานมากแล้วมั้ง ถ้าเกิดมานะ เหมือนคุ้นๆว่าเคยมาแหละ น่าจะชุดเก่าแหละ แต่กระเป๋านี่น่าจะเก่ามั้งถ้าผมจำไม่ผิด กระเป๋าก็น่ารักดี ก็โอเค ปืนอ่ะมีแล้ว มีตอนไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกัน แต่รถ ไม่รู้สิผมไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ หรือผมลืมเองวะ จำไม่ได้เหมือนกัน แต่อันนี้ก็คือชุดใหม่นะครับ ที่ผมค่อนข้างชัวร์ว่าน่าจะชุดใหม่ น่าจะเลยแหละ น่าจะใช่เลยแหละ ชุดใหม่แน่ๆแหละ เพราะผมจำไม่ได้เลย ไม่คุ้นตาเลยแหละ เฮ้ยแต่แว่นตาน่าสนใจนะ แว่นดูเกรียนๆดีผมชอบ กระเป๋าก็เฉยๆ VS ก็เก๋ดีเก๋ดี หมวกนูก็เข้าก็ได้มันเข้ากับชุดไหนไม่ได้เข้ากับชุดนอกอะนะ แล้วก็ Molotov นะฮะ ก็ออกแนวคาวบอยคาวบอยนั่นแหละ ตามธีมของซีซั่นนี้นะครับ และแน่นอนว่า ผมไม่สุ่มแต่ก็ขอสักหน่อยแล้วกัน <laughs> เพื่อเป็นพิธีเพื่อเป็นพิธี เผื่อได้แบบเผื่อหลุดมาแบบ ว้าว ของชมพูอะไรอย่างเงี้ย แต่น่าจะยากนิดหนึ่งเพราะมันเริ่มแพงกันนะ ก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือกระดานการันตีนะ ได้อะไรปุ๊บมันก็จะออกชิ้นนั้นมาถึงชิ้นนั้นก็จะออกไป แล้วจากนั้นราคาก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆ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 นะฮะ สักชิ้นไหมที่ไม่ใช่ของสี่มุมเนี่ย300อย่านะ แว่น เอ้า ได้ของที่ต้องการพอดี เออว่ะ ก็ดี โอเค พอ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 ครั้งถัดไปได้ไอ้สีโดดล่มแน่ๆอ่ะคือค่อนข้างมั่นใจเลยอ่ะ แว่น แล้วแว่นอยู่ไหน ใช่หน้านี้หรือเปล่า เอ้า เก๋ดี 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 โอเคนะ เออ ใช้ได้ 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 อ่ะแล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่ ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold ที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถเติมเกมได้อย่างคุ้มค่ากว่า100กว่าเกม นอกเหนือจากนั้นทุกๆการเติมผ่าน Razer Gold เพื่อนๆก็จะได้รับ Razer Silver ที่สามารถเอาไปแลกรับของรางวัลอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Gaming Gear หรือ Gift Voucher ก็ตาม ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ 7-Eleven หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆอีกมากมาย เช่นทางเพจ Richman Shop ที่เป็น partner กับทาง Razer Gold และการเติมกับทางเพจเองก็ปลอดภัยแน่นอนหายห่วง เพราะทางร้านเองก็ใช้เพียงแค่ UID กับชื่อตัวละครเพียงเท่านั้นนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆนะครับก็อย่าลืมแอด Line @richmanshop ไปด้วยนะครับ อย่าลืมแอดด้วยนะ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการลิงก์นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ มาต่อกับเรื่อง spoil กันดีกว่านะครับ spoil ในครั้งนี้นะครับก็เหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ สิ่งแรกนะครับที่ผมจะขอพูดถึงก่อนเลยก็จะเป็นของพวก M9 M10 นะครับอย่างเช่นปืนกระบอกนี้ที่จะมาให้ฟรีใน M9 นะครับ และ M10 ก็จะเป็นทางด้านของ Blue Tint M16A4 กระบอกนี้เลยนะ ซึ่งจะเป็นกระบอกที่เคยมีอยู่ใน PUBG PC จริงๆก็มีอยู่แหละตลอด และเป็นกระบอกแรกๆของยุค PUBG PC เลย ผมจำได้เพราะผมมีอยู่ และ Archery Dance นะครับ emote ใหม่นะครับสำหรับ RP อันนี้น่าสนใจมากสำหรับ M9 นะ เป็นท่าเต้นที่แบบคล้ายๆดึงดาว แต่ไม่ใช่ดึงดาวแต่กลายเป็นดึงคันธนูแทนนะ <laughs> น่ารักดีน่ารักดีน่ารักดี และสำหรับ M10 นะครับก็จะเป็นทางด้านของ Stomp Ground อันนี้เลยนะ ก็เก๋ดีเก๋ดีใช้ได้ใช้ได้ เก๋ดี ไม่แย่ แต่ผมว่าผมชอบ Archery Dance มากกว่าไอ้ดึงคันธนูอะ น่ารักดี แล้วชุด RP 50 ของ M9 ก็จะเป็นชุดนี้นะครับ ผมก็เคยได้ spoil ไปแล้วแหละ แต่ยังไม่มีภาพเต็มนะ อันนี้ก็ภาพคร่าวๆก่อนละกัน และ skin คานะครับใน RP 40 ของ M9 นะครับ ซึ่งยังไม่มีภาพเต็มเหมือนกัน แต่เรียกว่า Primeval Relics นะฮะ เป็นอาคาที่ดูน่าสนใจดี แต่ก็ต้องรอดูอีกทีนึงและชุด RP 1 ของ M9 นะครับ ก็จะเป็นชุดนี้เลยนะ ยังไม่มีภาพเต็มเหมือนกัน และ emote ใน RP Level 30 ก็จะเป็น emote Wukong นะฮะ วูคองเหรอ น่าสนใจ น่าสนใจ และชุดให้แลกนะก็จะเป็นชุดพวกนี้นะคร่าวๆนะครับ แล้วก็ของพวกนี้ด้วยนะครับ Ancient Heirloom M249 และของเก่าที่จะมาให้แลกก็จะเป็นชุดพวกนี้เลยนะ อันนี้คือชุดใน RP ก่อนหน้านี้นานมากแล้วนะ ผมจำได้ว่าโคตรนานตั้งแต่ยุคแรกๆเลยชุดพวกนี้ และชุด RP 50 ใน M10 นะครับ ก็จะเป็นชุดนี้เลยนะ Infernal Chef Set นะครับ นี่ชุดประมาณนี้เลยนะ เท่ดีเท่ดีเก๋ดี เรียกว่าเก๋ดีดีกว่า และปืนใน RP 40 ของ M10 นะครับ ก็จะเป็นตัว AK Graffiti Wall ก็ยังไม่มีรูปเต็มเหมือนเดิมนะฮะ Emote Infernal Chef และชุดใน RP 1 ของ M10 นะครับ ก็จะเป็นชุดนี้นะ ชมพูชมพูหน่อย ก็ดูน่าสนใจดีแหละ และของให้แลกก็จะเป็นชุดพวกนี้นะฮะ ไม่รู้ว่าเข้ากับธีมหรือเปล่าแต่ก็โอเคแหละ แล้วก็ Graffiti Wall SKS นี่น่าจะมาโทนเดียวกับตัว AK เมื่อกี้นะ และก็ของเก่าในซีซั่นก่อนๆ ก็จะเป็นพวกชิ้นพวกนี้นะครับ ที่จะมาให้แลกนะ และเกี่ยวกับการ confirm ของ Lamborghini นะครับ ก็มีหลุดมาแล้วนะ พวกชื่อต่างๆ ในเกมนะครับ beta นะ Lamborghini Urus Lamborghini Centenario นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกออกมาอีกทีหนึ่งนะ และ Lamborghini Aventador SVJ และ Coupe RB อันนี้ไม่แน่ใจว่าตัวไหนนะ และ Lamborghini Estoque นะครับ มีหลุดมาแล้ว และถ้ามาอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะ confirm ได้ในระดับหนึ่งนะครับ และรวมถึงสติกเกอร์พวกนี้ด้วยนะ ค่อนข้างที่จะ confirm ได้ว่ามีสิทธิ์ที่จะเข้ามาสูงมากมากนะครับ คือ เตรียมตังรอไว้ได้เลยเนี่ยมีของแบบเยอะแยะมากมายนะ ที่แบบมันกึ่ง confirm แล้วว่าจะมา และแน่นอนนะฮะว่าแบบ พลาดไม่ได้ อันนี้ตัว Estoque นะครับ จริงๆ ผมก็ทำคลิปแยกเกี่ยวกับพวกนี้ไปแล้วแหละ ใครที่อยากจะไปดูก็สามารถดูได้นะครับ ย้อนหลังได้ เดี๋ยวผมขอข้ามแบบไวๆเลยละกัน SVJ Urus เป็นตัวที่ผมชอบมากแล้ว เอาแน่ๆ โดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีอะไรที่น่าสนใจเยอะมากๆ แต่ยังไม่หมดนะ เดี๋ยวผมจะมี spoil อีกเล็กๆ น้อยๆ และน่าสนใจมากๆนะครับ ในคลิปต่อไปผมก็จะมีเกี่ยวกับตัวเซนทาริโนที่ผมอยากจะพูดถึง แล้วก็ตัวทางด้านของปืนกระบอกแดงกระบอกใหม่อีก 2 กระบอกหรือไม่ก็ 1 กระบอกนี่แหละ เดี๋ยวผมต้องไปเช็คก่อน แต่ว่ามีอีกแน่ๆ มีอีกแน่ๆนะครับ บอกเลยว่าเตรียมตัวเตรียมใจรอกระบอกแดงใหม่ได้เลยนะฮะมีอีก นอกเหนือจากสามกระบอกที่ตอนนี้มีอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นตัวโจ๊กเกอร์ ตัวสกาแล้วก็ตัวโกรซ่านะตอนนี้นะยังมีอีกที่กำลังจะมา ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ค่อนข้าง confirm นะครับว่าตัว Lambo จะมาในเร็วๆนี้แล้ว ผมจัดแน่ๆ แต่ก็ยังไม่หมดนะครับ ยังมีทางด้านของที่หลุดออกมาอีกนะ ก็จะมีพวก X สูตรต่างๆนะครับที่กำลังจะมาในเร็วๆนี้ด้วย บอกเลยว่า spoil เยอะแน่นอน แต่ตอนนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันสำหรับวันนี้แล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ และครั้งหน้าเจอกันใหม่ครับ เย้